สวัสดีครับวันนี้มาพบกับKATOB STYLEผู้ชายมีรักยิ้มแล้วนะครับวันนี้เราอยู่ที่เขื่อนแม่สรวยจังหวัดเชียงรายนะครับ ที่นี่ก็จะเป็นที่ท่องเที่ยวในช่วงฤดูร้อนนะครับช่วงสงกรานต์ ตอนนี้เรามาล่องแพแม่สรวยนะครับหลังเขื่อนแม่สรวย ปีนี้ปี 2568 แล้วนะครับปี 2025 ที่นี่ก็รถค่อนข้างเยอะนะครับจะมีที่จอดรถนะครับค่าจอดรถคันละ 20 บาทนะครับ สำหรับรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ก็คันละ 10 บาทนะครับ ตอนนี้เป็นบรรยากาศสดๆนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปล่องแพกันนะครับตอนนี้ผมมาเดิน ดูบรรยากาศนะครับตอนนี้ก็จะเป็นรถที่เขา ไปรับนะครับ ถ้าเราล่องแพไปจนสุดทางระยะที่เขาล่องแพแล้วก็จะมีรถไปรับนะครับ แพจะมีสองช่วงนะครับตรงนี้เป็นช่วงแรกจะอยู่ตรงหลังเขื่อนแม่สรวยเลยนะครับ
ที่นี่มีร้านค้ามาขายของมากมายเลยนะครับ มีทั้งของกินของใช้
นี่ครับมีห่วงยางให้เช่าด้วย ตอนนี้ก็มีรถเข้ามาเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็ตอนประมาณบ่าย 2นะครับ มีขายเสื้อผ้าขายหมวกนะครับมีอะไรก็มาได้ มาแต่ตัวครับ
ตรงข้างริมน้ำก็จะมีซุ้มให้นั่งนะครับ นักท่องเที่ยวก็มานั่งตามซุ้มนะครับ มาเล่นน้ำด้วย รดน้ำกันสนุกสนาน ซุ้มที่นั่งก็มีหลายร้านนะครับ ให้จับจอง แล้วก็จองก่อนจะมานั่งนะครับ เลือกทำเลได้เลย อยากนั่งตรงไหนก็จองตรงนั้นได้เลย
ครับตอนนี้เราอยู่ที่ ต้นน้ำนะครับตรงนี้ นี่ครับอยู่ตรงนู้นนะครับตรงที่เขื่อนปล่อยน้ำลงมาเลย
ตรงนี้จะเป็นน้ำที่ถูกปล่อยออกมาจากเขื่อนนะครับ แล้วก็ไหลลงไปตามลำธาร ตรงข้างหน้าใกล้ๆกับที่น้ำไหลออกมาจะมีเชือกกั้นนะครับ คงจะไม่ให้เข้าไปใกล้ตรงนั้นอาจจะเป็นอันตรายได้นะครับ ตรงนี้น้ำค่อนข้างเชี่ยวนะครับ และมีก้อนหินลูกใหญ่ ระวังสะดุดล้มนะครับ เวลาเดินเข้ามาเที่ยว ตรงนี้ก็มาหามุมถ่ายรูปสวยๆได้นะครับ ตอนนี้ผมก็เดินไปตามลำน้ำนะครับ ก็เล่นน้ำกันไปตลอดทางเลย น้ำค่อนข้างเชี่ยวนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะเดินไปตามลำน้ำ แนะนำให้ใส่รองเท้านะครับ เป็นรองเท้าสำหรับเล่นน้ำก็ได้ ของผมเป็นรองเท้าสำหรับเล่นน้ำนะครับ ที่ผมใส่มาด้วย ก็สบายๆนะครับ ข้างล่างตรงในน้ำจะเป็นหินนะครับ ตลอดเส้นทางในลำน้ำก็จะมีการสาดน้ำเล่นกันไปตลอดทางเลยนะครับ ทั้งที่คนอยู่บนแพสาดคนอยู่บนซุ้ม คนอยู่ในซุ้มก็สาดคนอยู่บนแพนะครับ สนุกสนานกันทีเดียว ตอนนี้ก็เป็นความสุขนะครับ สนุกสนานกัน อากาศร้อนๆก็มาเล่นน้ำเย็นๆนะครับ ผมก็โดนสาด กักกักเลยแหละครับผม โอ้โห โดนประจำเลยครับผม เห็นกล้องก็เพื่อนๆก็ทักทายกันครับผม สาดน้ำกันสนุกสนานเลย น้ำจะค่อนข้างเชี่ยวนะครับ ผมก็จะพยายามลอยไปตามน้ำให้มันไหลไปตามน้ำนะครับ พอถึงเวลารอบที่เราจะต้องล่องแพนะครับ ก็จะมีรถมารับเราไปยังจุดปล่อยแพนะครับ เราได้รอบล่องแพตอน 4 โมงเย็นนะครับ มาที่จุดสตาร์ทก็เริ่มปล่อยตัว ก็เริ่มเล่นน้ำกันแล้วครับผม ซ้ายขวาหน้าหลัง สาดกันมาเต็มเลย สนุกสนานกันทีเดียวครับผม มีทั้งห่วงยางนะครับ ลอยแพ สาดน้ำ มีทุกอย่าง เสียงเพลงคึกคื้นมากเลยนะครับ ไม่รู้ว่าของใครเป็นของใครครับ เสียงเพลงตีกันไปหมด ในระหว่างล่องแพ มันจะมีจุดพักกลางทางนะครับ ให้เราได้พักเล่นน้ำกันตรงนั้น ล่องแพมาได้สักครึ่งทางนะครับ แพก็จะหยุดจอดตรงนั้นให้เราได้เล่นน้ำ สาดน้ำแพที่ผ่านมา แพต่างๆก็จะมาจอดพักตรงนี้ เล่นน้ำสาดน้ำกันตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็มีของขายนะครับ ใครขาดเหลืออะไรก็แวะขึ้นซื้อได้ ตรงนี้มีสไลเดอร์ให้เล่นด้วยนะครับ มาเล่นกัน สไลเดอร์ลงมาสนุกสนานกันทีเดียวนะครับ นี่ตรงนี้เลย สไลเดอร์กันลงมานะครับ นี่ มาครับ มาครับ สไลเดอร์ลงมาฟื้อจุ้ม แพจะหยุดพักตรงนี้ประมาณ 10 นาทีนะครับ ให้เราได้เล่นน้ำสาดน้ำกันสนุกสนานเลยทีเดียวนะครับ ที่สำคัญเพื่อนๆอย่าลืมกระเป๋ากันน้ำนะครับผม เพราะว่าต้องใส่ของเก็บของไว้นะครับ ของผมก็ใช้กระเป๋ากันน้ำเหมือนกันสำหรับใส่โทรศัพท์กระเป๋าตังค์นะครับ วันที่ผมไปเที่ยวเป็นวันเสาร์นะครับ นักท่องเที่ยวมาค่อนข้างกันเยอะคลึกครื้นสนุกสนานกันทีเดียว ก่อนจะออกเดินทางต่อนะครับ มาเล่นสไลเดอร์อีกสักรอบแล้วกันนะครับ จะได้สนุกสนานว้าวลงมาเลยครับลงมาลงมาเลยสไลด์มาเลยโอ้ จุ้ย ลงมาอีกตุ้ม นะครับสนุกสนานเลยลงมาอีกคนครับลงมาอีกลงมาอีก ก่อนที่เราจะไปก็ขอส่งท้ายอีกสักรอบนะครับ หลังจากที่เล่นน้ำกันสนุกสนานแล้วก็ได้เวลาออกเดินทางต่อนะครับ ก่อนจะไปก็เจอกับด่านน้ำสองข้างทางนะครับ ในที่สุดเราก็มาถึงท่าเทียบแพแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นท่าเทียบแพ เราจะมาขึ้นตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นจุดสิ้นสุด จุดล่องแพช่วงที่1นะครับ เราจะมาขึ้นกันตรงนี้ทั้งหมดเลย ถ้าเป็นช่วงที่2ก็จะเลยต่อไปอีก ตรงนี้จะมีรถมารอรับเรานะครับ ถ้าเทียบแพเสร็จเดี๋ยวก็จะมีรถรับเรากลับไปยังจุดที่เรานั่งนะครับ ไปส่งที่ซุ้มเราเลย พอมีรถมารับเรากลับ เราก็จะนั่งหลังกระบะไปอย่างนี้ครับ พร้อมกับแพ นี่เราก็จะนั่งรถอย่างเงี้ยครับผม วันนี้KATOB STYLEผู้ชายมีรักยิ้มพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศการล่องแพเปียกที่แม่สรวยนะครับเขื่อนแม่สรวยจังหวัดเชียงราย ก่อนจากกันในวันนี้ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้KATOB STYLEผู้ชายมีรักยิ้มคนนี้ด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของKATOB STYLE มาติดตามชมกันว่าคลิปต่อไปKATOB STYLEผู้ชายมีรักยิ้มคนนี้จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนกัน ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วKATOB STYLEต้องลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up.